เราหนีไอ้อ้วนแล้วก็สุดสวย นะคะ จะไปร้านกาแฟนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ Rolling Roaster นะคะพุทธมณฑลสายสี่หนีไอ้อ้วนมาเที่ยวนะคะมาเลี้ยงกาแฟป้าป๊านะคะ ที่ได้มาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ลงทุนถึง สี่สิบ ล้าน ขอเน้น สี่สิบ ล้าน เป็นร้านกาแฟที่ถือว่าลงทุนมากที่สุดที่เราเคยมานะคะข้างนอกนะคะ คิวเยอะมาก แต่พ่ออ้วนแม่อ้วน ต้องจัดค่ะ มาถึงแล้วนะคะ คิวยาวแค่ไหน เราก็รอค่ะ สวัสดีค่ะนะแม่อ้วนนะคะหนีอ้วนมาทานกาแฟนะคะที่ร้านนะคะ Rolling นะคะ Rolling Roaster นะคะ ที่นี่นะคะ เขาไม่ได้อนุญาตให้นั่งข้างในนะคะ ให้เราออเดอร์จากข้างนอกนะคะ แล้วก็รับบัตรคิว คิวเยอะมากเขาบอกแดดร้อนมาก ผู้คนก็เยอะมากนะคะ เข้าใจทุกคนทุกคนมาก็อยากถ่ายรูปสวยๆเช่นเดียวกับเรานะคะ ก็ อ่าก็คือทุกคนน่ารักค่ะที่มาที่นี่ก็มีน้ำใจกันทุกคนนะคะ ก็แบ่งปันกันถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามุมสวยๆ เพราะว่าทุกคนคิดว่าทุกคนก็คงอยากเข้าไปถ่ายในร้านนะคะ แต่ว่าทางร้านเขายังไม่อนุญาตนะคะ เข้มงวดมากๆนะคะขอบอก แต่ถ้าใครอยากจะไปถ่ายในร้านเขานะคะ ให้ตามเพจ Facebook ของทางร้านนะคะ ว่าเขาเปิดเมื่อไหร่ แต่เมื่อถามเมื่อกี้ถามพนักงานนะคะ เอ๊ะเราฟังผิดหรือฟังถูกก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้านะคะ ว่าเปิดให้เขานั่งข้างในได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งข้างนอกไปก่อนนะคะ เขาก็มีร่มนะคะกางให้เราเป็นที่ๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ก็นั่ง เอ๊ะว่าแดดร้อนมากวันนี้ดีกว่าดีนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปได้ออกมาสวยมาก ที่นี่นะคะ คุณต้องมา ขอบอกว่ากาแฟเขาอร่อยจริง ๆนะคะ อร่อยจริงๆ เพราะคุณนี่ยืนยันจากคุณสามีนะคะ <laughs> คือทานหมดไปแล้วนะคะหนึ่งแก้วนะคะ ด้วยอากาศร้อนด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ คุณคุณชายก็ทานไปหมดแล้วนะคะ อ้วนคงคิดถึงเรามากๆดูดอกไม้สิสวยมากไหมคะสวยจริงๆสวยจริงๆ ดอกไม้รอบเลยนะคะเขาแต่งได้สวยมากสี่สิบล้านนะคะนะคะ Rolling Roasters นะคะใช่ไหมคะ Yeah เพราะว่ากลัวสำเนียงจะไม่ถูกค่ะไม่ถูกอยู่แล้วแหละ <laughs> ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะก็คือร้านสวยมากๆนะคะลิเดียก็ถ่ายไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ว่าผู้คนเยอะจริง ๆ ค่ะ ผู้คนเยอะจริง ๆ มันก็เลยค่อนข้างถ่ายออกมาได้ไม่ไม่ไม่ค่อยจะแบบว่า ไม่ได้เป๊ะนะคะ ก็คือถ่ายรวมๆไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสครั้งหน้า เราก็จะมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อข้างในดูข้างในนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็บอกว่ามีบาริสต้านะคะ เป็นแชมป์ระดับโลกนะคะ ที่นี่นะคะ มีโกดังเก็บกาแฟเนี่ยเป็นสิบล้านเลยนะ ว้าว ก็สี่สิบอันนี้คือปัดไปปัดมานี่คือร้อนนะคะ เหงื่อล้วนๆนะคะเหงื่อล้วนๆค่ะนะคะ ขอบอกว่า ก็ก็โอเคนะ ร้อนๆก็ทานกาแฟ อืมนี่รูปแบบกาแฟของเขาจะเป็นเป็นรูปโลกนะคะ แล้วก็มีชื่อแบรนด์นะคะ Rolling Roaster แปลว่าอะไรคะดานิม
Rolling Roasters ก็ Rolling ก็หมายถึงว่าหมุนๆใช่ไหมฮะอ่า Roasters ก็เป็นเครื่องเอ่ออบอบเอ่อเม็ดกาแฟ
พอดีเราอยู่ท่ามกลางนะคะ ดอกไม้ที่นั่งของเขาทุกที่นะคะ จะมีดอกไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยสวยงาม มีร่มให้เรานะคะ แม้แต่คุณเข้าไปนั่งข้างในไม่ได้ ก็นั่งข้างนอกได้ค่ะนะคะ ที่นี่ ทุกคนคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากขอบอกนะคะเพราะว่าคนเยอะมากถ้าคุณมาคุณเตรียมใจนะคะว่าอ่าช่วงนี้ยังไม่เปิดให้เขานั่งข้างในนะคะ ก็ตามเพจ Facebook ของเขานะคะ บ๊ายบาย ร้อนมาก ร้อนมาก นี่คือ signature ของทางร้านนะคะ ชื่อว่าอะไรอะคะ darling?
ยูซาโน
อ่าซัดไปสี่แก้ว คุ้มเลยค่ะ ต้องมานะคะ ต้องมาอ๋อเออคงไม่ต้องบอกว่าอากาศมัน มันร้อนแค่ไหน อันนี้อ๋อโอ้ยเย็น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 มากเลย ไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศที่นี่ไม่ร้อนเลย อบอ้าวนิดหน่อยอ๋อเย็น โอ้ fresh fresh เออแต่ว่าถึงจะอบอ้าว แต่ก็สนุกนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยอ่ะ ผู้คนเยอะมาก ร้านสวยนะคะ กาแฟอร่อย ทานแล้วรู้สึกเคลิ้มง่วงๆไงไม่รู้
ไอ้อ้วนของแม่